มานี่เดี๋ยวลุงจะเล่นให้ดู ไว้เอานี่ต้องเล่นอย่างนี้นี่ต้องกิ้งอย่างนี้นี่ต้องกิ้งอย่างนี้เด็กๆต้องกิ้งใส่อย่างนี้โอ๊ย มันต้องเลื้อยอย่างนี้ เคยเห็นไหมเวฟแบบเต้นเวฟ นี่ไงสักป้าบสักบ้า
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะผมจะเอาตำแยแมวนะครับนี่ต้นตำแยแมวนะครับไปทดลองกับแก๊งเกาหลีนะฮะว่าจะชอบหรือเปล่านะครับผมต้นตำแยแมวมาดูใกล้ๆครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะใบจะมนๆนะครับแล้วก็มีรอยหยักเล็กๆนะฮะ มีสรรพคุณมากมายเลยนะครับผมเป็นยาแก้ไอก็ได้ที่แมวชอบเนี่ยน้องแมวเขาจะชอบเล่นตรงรากของตำแยแมวนะฮะสมมุติว่าเราดึงขึ้นมานะครับต้นหนึ่งนะฮะ ต้นนี้เลยนะปั๊บดึงขึ้นมาเนี่ยส่วนรากตรงนี้นะฮะเราจะเอาไปล้างน้ำเอาดินออกไปเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าไปดูกันว่าตำแยแมวเนี่ยจะทำให้แก๊งเกาหลีของเราเป็นยังไงนะครับผมอยากจะรู้แล้วนะครับผมตามมาเลยครับ
ตำแยแมวเปล่า
เดี๋ยวไปล้างก่อนเดี๋ยวไปล้างก่อน เราล้างแล้วนะฮะก็จะสะอาดมากนะครับผมนี่สะอาดไหมนี่สะอาดแล้วแล้วก็มาพิสูจน์กันดีกว่า ว่าชอบหรือเปล่า วางลงไปแล้ว โอ้โหลุมใหญ่เลยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยตำแยแมวโอ้ ว้าวกลิ่นหอมแท้โอ้ โอ้ my god เอา เร็วสิดมสิจุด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 
อ๋อดม โอ้โหโอ้โอ้กัดเลยเหรอโอ้
โอ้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 ตำแย ตำแยแมวของข้า โอ้อังก็อยู่
โอ้โหเกี่ยวเลยเหรอ
ยำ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  ยำยำนี่ยอนบินขอมาเร็วสิเอามา
อ๋อโดนหน้าเพื่อนโดนหน้าเพื่อน แฮปปี้เอาเปล่า ดูหน้าแฮปปี้ดูหน้าแฮปปี้ ไม่สนใจเลย แป๊บนึงลูก สรรพคุณของต้นตำแยแมวนะครับรากช่วยขับเสมหะใบเนี่ยจะช่วยขับพยาธิเส้นด้ายหรือใช้เป็นยาระบายส่วนลำต้นเนี่ยถอนพิษของโรคแมวได้อีกด้วยแถมใบสดๆปรุงเป็นแกงเลียงได้ด้วย
ไอ้เกี่ยวอะไรเนี่ยผมไม่ได้กินแกงเลียงนะพ่อ
แต่ถ้าทานมากเกินไปนะครับจะทำให้เกิดอาการอาเจียนได้ระวังด้วยนะครับ
โอเคครับพ่อพวกผมพวกหนูจะระวังค่ะ ไหนขอกินหน่อยชี้ยำยำลิซ่ากินมั่งนี่ยำยำยำโอ้ยแซ่บหลายของอยู่กินมั่งยำยำ แบ่งไม้มั่งชีแบ่งให้ยันบินมั่งเจ ยำยำยำ อร่อยอร่อยจนลอย คุณแม่ คุณแม่ล่ะ แม่ไม่กินค่ะลูกกินกันเลยค่ะ
ต้นตำแยแมวเนี่ยเป็นกลิ่นฮอร์โมนไงทำให้แมวแบบเคลิบเคลิ้มแต่ไม่ใช่สำหรับแฮปปี้ <laughs> แต่ว่าเนี่ยสำหรับแมวเด็กเนี่ยเขาจะดมกลิ่นจนเคลิบเคลิ้มแล้วก็ค่อยกินรากนะ ทำหมันแล้วเลยไม่รู้สึกหรือเปล่าแฮปปี้
ไม่ใช่นะ เหรอหรือว่าจะจริง น่าคิดนะ
อันนี้เล่นแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เป็นเครื่องประดับได้ด้วย
ผมรอไหมครับ ผมรอไหมครับ
มีคนไม่ชอบด้วย
โรเซ่เหรอ
อืม
โรเซ่ โรเซ่เบื่อแล้ว นี่ไงชอบทำไมจะไม่ชอบล่ะโรเซ่ แต่แย่งไม่ไหวไงแย่งไม่ทันนี่ไง
ทำไมหนูจะไม่ชอบล่ะคะ
โอ้โอ้ยาบินโอ้ โอ้ดิชา
โอ้แซ่บหลายค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้นตำแยแมวเนี่ยนะครับสามารถขึ้นในดินที่ชื้นหรือว่าจะเป็นแบบสถานที่รกร้างเนี่ยจะขึ้นเยอะมากอย่างผมไปถ่ายละครก็จะเจอบ่อยมากแล้วผมก็เอากลับมาขยายพันธุ์นะครับปลูกได้ด้วยการปักชำถ้าต้นไหนมีเม็ดก็เอาไปวางไว้เลยก็รดน้ำให้ดินมันชื้นๆหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนะฮะต้นนี้ผมก็เอามาจากกองถ่ายละครโยนเศษเม็ดลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาเต็มเลย เคลิบเคลิ้มเลย คุณแม่แฮปปี้งง
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ อร่อยมากเลยค่ะแม่ โรซี่ชอบมากเลยค่ะโรซี่ขอเอาไปกินคนเดียวได้เปล่านี่มุดเข้าโซฟาไปแล้ว
เอาไม่ยอมไม่ยอม
กุ้งยศนี่ กินเอาไปกินด้วยเอามานี่เอามานี่
หลังจากที่เขาเล่นกันไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะรอถ่ายดูว่าก็จะมีอาการยังไงเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้ดู โรเซ่มานี่ลูกมา <laughs> โรเซ่ไม่ปล่อยเลยลูก จะมึนป่ะหรือว่าอร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
นี่เย่โอ้ โรเซ่ลูก โอ้ยม้วนเลยลูก
อาแม่ ลูกฉันเป็นอะไร ลูกฉันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะคะ ไหนดมสิ ก็ไม่เห็นอะไรเลย ว้าว อร่อยจังเลยว้าว
เพลินฮะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะไรแพงๆมาเลยคิดแนบไม่ต้องซื้อเลย ปลูกตำแยแมวนี่แหละปลูกง่ายด้วยขึ้นง่ายด้วยและแมวชอบด้วยครับ
เฮ้ยเด็กๆชอบเหรอ คุณแม่ไม่เห็นชอบเลย ดมสิฟึดฟึดฟึดแหวะ สวัสดีครับผมลักกี้ครับมาแล้วนี่ของโปรดผมเลย ให้พ่อเล่นก่อนลูก นานๆพ่อได้เล่นทีนึง ให้พ่อเล่นบ้างเจ
มาแล้ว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  ขาใหญ่มาแล้ว ลุมลุมลุม
ฮะให้ลุงลิชชี่เล่นบ้างสิ พ่อมุดแล้วมุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยขู่ขู่ขู่โอ้โห
นี่แน่ มันต้องเล่นอย่างนี้เด็กๆนี่มันต้องเลื้อยอย่างนี้แท้ได้ มันต้องเลื้อยอย่างนี้ เคยเห็นไหมเวฟแบบเต้นเวฟ โอ้ยดูจังเลยอ่ะยานบิน ให้ลุงชี่เล่นด้วยชี จะห่วงอะไรขนาดนั้นน่ะ นี่ไงสักป้าบสะบ้า เอานี่ต้องเล่นอย่างนี้นี่ต้องกิ้งอย่างนี้นี่ต้องกิ้งอย่างนี้เด็กๆต้องกิ้งใส่อย่างนี้โอ้ย เอ้าสิคู่ให้ยังนะนี่เว้ย คอยลุงโตดิ ไป มานี่เดี๋ยวลุงจะเล่นให้ดู ไป
แบ่งๆกันลูก
แบ่งกันดิเห็นไหมพ่อเต๋าบอกแบ่งอ่ะ นี่เลียโชว์เลย
โอ้โห หวงหวงหวง
โอ้ย นี่มันต้องเล่นอย่างนี้เด็กๆ นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แบ่งบ้างดิพ่อโอ้ยเอาไปเล่นก็ได้ไปไปไป นี่ต้องให้เด็กๆเล่นก่อนโอ้ยยำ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 โอ้
งานบินชอบสุดเลยใช่ไหมลูกคุณแม่ว่าไง
แม่ไม่เอาหรอกเหม็น
แยกไม่ออกแล้วคนในแม่คนในลูก
แยกให้ออกสิพ่อเต๋า
เอาหัวชนกันเอาหัวชนกัน
นี่จักอีหยังกระดอกกระเดียคิดแรงขนาดเด็ก
แบ่งเพื่อนบ้าง
เอาอย่าไปมานี่เอามานี่ให้ยานบินขอให้ยานบินเอามา งำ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 เสียบหลายว้าวว้าวยำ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  โอ้แสบแสบแสบโอ้ยมันคืออะไรมันอร่อยจังเลยให้กงยูมั่งสิครับ ยำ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 
อะไรอ่ะเป็นแย่ง โหเดินเข้ามาข้ามอะไรอย่างนี้เลยเหรอ ข้ามกงยูอย่างนี้เลยเหรอ สภาพครับ หลังโดนตำแยแมวไป ดูท่านอน ลิซ่า อีกตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นกงยูนะฮะ คงฟินตำแยแมวดูท่านอนซะก่อนเกาะประตูบ้านนะ ไม่ถึง5 นาทีครับ อยู่สภาพนี้แล้วครับ <laughs> ไม่ถึง5 นาที หาที่นอนแล้วครับ
โอ้ยรักกันรักกัน กงยูรักพี่ลิซ่าที่สุดเลยครับ กอดหน่อยนะ กอดกอด อันเลียให้น้องหน่อยสิ เรียบเรียบ ปะเต๋า อะไรมาใส่หัวเนี่ย
อะไรอยู่บนหัวหนูอ๋อตำแยนั่นเองอ๋ออ๋ออ๋อ นี่แหละครับผมก็เป็นอาการสำหรับแก๊งเกาหลีนะครับผมก็จะมีอาการแบบนี้นะฮะส่วนพี่ริชชี่กับลักกี้ก็อย่างที่เห็นตามภาพนะเคลิ้มอันนั้นสายเคลิ้มอยู่แล้ว แล้วแมวบ้านเพื่อนๆล่ะครับเป็นยังไงบ้างบอกพี่เต๋ากันเข้ามาได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับชอบไหมหรือว่าไม่ชอบก็โต้แย้งกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วจบแล้วนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เต๋าแล้วก็แก๊งเกาหลีด้วยนะครับผมแล้วก็คุณแม่แฮปปี้คุณพ่อริชชี่ลักกี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย